อีก 3 วันไปอยู่กับยายแล้วนะ อีก 3 วันไปให้ยายเลี้ยงนะ รู้ไหม อย่าดื้ออย่าซนรู้ไหม ร้องได้แค่วันละสองเวลานะ เช้ากับเย็น นอนก็ต้องนอนแบ่งเป็นสองเวลานะ รู้ไหม นอนเช้า แล้วก็นอนบ่าย แล้วก็ตื่นมาเย็นเลย แล้วก็เจอแม่เลย โอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ น้ำอุ่น น้ำอุ่นก็อาบไม่ได้ ต้องอาบได้น้ำเย็นแล้วนะ เออ เออ เวลาจะขี้ก็ขี้ได้แค่ช่วงเย็นนะ ตอนที่แม่มานะ ห้ามขี้ใส่ยายนะ รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมลูก เวลาตื่นก็อย่าเพิ่งรีบร้องนะ ตื่นก็นอนในเปลก่อนจนกว่ายายจะทักว่า อ้าว ตื่นแล้วเหรอ และหนูค่อยร้องกินนมนะคะ เวลากินนมก็อย่ากินนมเยอะ กินได้แค่สามครั้ง แบ่งเป็นมื้อๆ ไป โอเคไหม มื้อละ 4 ออนซ์ พอไหม พอไหม พอไหมคะ พอไหม วันใหม่ วันใหม่